แรงนะไม่ใช่ว่าไม่แรงนะสำหรับตัวเนี้ย แล้วก็พวกแบบเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยระบบเบรกที่เราเห็นกันในตำแหน่งตอนหน้าก็จะมีเป็นตัว ABS มาให้
จะมีสกู๊ปดักลมแต่งอันนี้จะเป็นของไลโน่แต่ตัวยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่สีเส้นใส่เป็นของซูเมกออโตเรนให้
เลยว่าเครื่องเสียงของเดิมเนี่ยมันมีปัญหาแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยตัดสินใจแล้วว่าเปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็ใส่เป็นจอ Android แบบนี้ให้เลยมันจะมีการแสดงตำแหน่งทุกอย่างหมดเลยอันนี้เซ็นเซอร์มันดีมาก
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้ช่วงบ่ายอันว่างนะครับพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันก็แล้วกันน่าจะเป็นขวัญใจของผู้ชายหลายๆคนตัวนี้นะ Ford Ranger 2.2 XLT รถปี 2019 สำหรับตัวนี้เนี่ยสีขาวแล้วก็มีชุดแต่งมาแล้วในระดับหนึ่งรถในช่วงนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะเจอเป็นปี 20 ด้วยหรือว่าอาจจะเป็นตัวโมเดลปีผลิต 19 และก็จดทะเบียนปี 20 อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันจะมีการแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นโลโก้ตรงกระจังหน้าแล้วก็จะมีสกู๊ปดักลมแต่งอันนี้จะเป็นของไลโน่แล้วก็สำหรับ daylight อันนี้จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวในเรื่องของตัวระบบไฟที่มันไม่ใช่ของเดิมเนี่ยอันนี้จากการดูแลให้ทั้งหมดแล้วก็สำหรับในตัวไฟหรี่นะอันนี้สวยมากอันนี้สวยมากถ้าเกิดเรามองกันแบบไกลๆแต่เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยต้องไปดูตัวด้านท้ายประกอบกับไฟที่มันเป็นหรี่แบบนี้ด้วยคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยฮะ 2.2 เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวขับ 2 นะมันจะยังไม่ใช่เป็นตัว bi-turbo อันนี้ก็จะเป็นโช้คฝากระโปรงแน่นอนอยู่แล้วเราน่าจะจำกันได้ก่อนหน้านี้อันเคยมีอยู่คันหนึ่งสีแดงขายไปแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดอย่างสีขาวเนี่ยคือมันจะได้เปรียบกว่านิดนึงก็ตรงที่ว่ามันเป็นสีหลักแล้วคันนี้เนี่ยคือมันมีชุดแต่งรอบคันติดตั้งมาแล้วด้วยนะสำหรับเครื่องเนี่ย TD TDC I นี่ก็เราจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วแหละพวกอย่าง Mazda BT 50นะฮะหรือว่าตัว Ford อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิด Ford ตัวสูงเนี่ยเขาจะเรียกว่า High Rider นะครับแบตนี่เปลี่ยนใหม่แบตเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ มันจะมีเป็นหูหิ้วแบบนี้ด้วยนะอย่างแต่ก่อนเนี่ยคือมันไม่มีแบบนี้แล้วก็พวกของลงของเหลวต่างๆพวกนี้เดี๋ยวจะมีการ service ให้ใหม่หมดก่อนส่งมอบนะ ตัวกรองอากาศเนี่ยว่าใหญ่มากนะ สำหรับการดักอากาศตรงนี้ถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็ตัวสัญญาณ Air Flow อะไรพวกนี้มีการเช็คให้หมดนะว่าแบบโดนน้ำไหม Air Flow เสียไหมเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวนี้มันเสียเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยหรือการกินน้ำมันเนี่ยคือมันจะเยอะกว่าปกติแน่นอนคราวนี้เดี๋ยวทำแบบนี้ให้ดูดึงก้านวัดน้ำมันเครื่อง นี่นะ เดิมๆเลยเครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะไส้ในเดิมๆกำลังอัดทุกอย่างปกติหมดนะไม่ได้มีการเสียหรือว่าไม่ได้มีปัญหารถพวกนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยคือมันไม่ได้ยุ่งยากเรา
อย่าใช้แบบในกรณีที่ปล่อยปละละเลยแบบนั้นเนี่ยมันจะพังง่าย อันนี้คือตัว body ด้านหน้ารถไม่มีชนมาแน่นอนอยู่แล้วนะคราวนี้ให้ดูตัวด้านข้างกันบ้าง คิ้วซุ้มล้อเนี่ยแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นวงเดือน ตัวนี้มันจะติดกับตัวแก้มด้านข้างไปเลย ไม่ได้มีการยิงเจาะกับตัวชุดสีหรือตัว body ตัวรถนะ มันจะเป็นการติดเหมือนแบบตัวกาวสองหน้า แล้วก็ล้อคันนี้โอ้โหตัวนี้ล้อสวยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าแบรนด์อะไรนะ ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนใหญ่อันไม่ค่อยได้เจอหรือว่าเคยใส่ล้อแบบออฟโรดอะไรแบบนี้นะ ตัวยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่4เส้นใส่เป็นของซูเมก All Terrain ให้ แล้วก็พวกโลโก้อะไรพวกนี้ครบหมดไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกระจกมองข้าง มี rack หลังคามาให้แล้ว ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าถามโดยส่วนตัวนะ วัสดุเนี่ยมันก็ถือว่าแข็งพอสมควร แต่ในการรองรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะมี limit ของมัน แล้วก็เบ้ารองมือจะเป็นตัวสีดำด้าน Used for Ranger ของแท้ตรงรุ่นเลย บันไดข้างมีติดตั้งมาให้แล้ว เดี๋ยวภายในอันพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่วนของล้อหลังก็จะเป็นตัวเดียวกันคัสซีเนี่ยเดิมๆเลยสวยกิ๊บเลยนะฮะ ไม่ได้มีการตัดต่อโครงสร้างนะครับ ตัวถังเดิม body เดิม ตัวรถเนี่ยถ้าเกิดอย่างด้านนอกเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของสรีระนะครับว่าแบบเฮ้ยเป็นรถกระบะที่ใหญ่นะ แล้วก็ดูแบบบึกบึนนะสำหรับอย่างตัวเนี่ยว่าจบแล้วถ้าเกิดคนที่กำลังอยากจะเล่นเปลี่ยนมาเล่นฟอร์ดดูบ้าง ส่วนถ้าเกิดอย่างเครื่องยนต์เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าอัตรา CC ที่มันทำมาเนี่ยบางคันเป็น 2.0 บางคันเป็น 2.2 เดี๋ยวอันจะทดลองขับให้ดูเล็กๆน้อยๆในคลิปนี้ และเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งกันชนท้ายเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด แต่สำหรับอย่างตัว XLT เนี่ยนะฮะอันนี้คือตัวรุ่นย่อย กล้องมองหลังเนี่ยมันยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้ แต่มันจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 4 จุด ตรงตัวกันชนท้าย ซึ่งกันชนท้ายตรงนี้มันจะเป็นของเดิมที่ออกมาจากศูนย์ คราวนี้อันให้ดูตัวแม็ก liner บ้าง แม็ก liner ฟอร์ดจะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้คือของแท้เป็นแบบนี้เลย มีโลโก้ฟอร์ดทุกอย่างชัดเจนหมด แม็ก liner ก็จะเป็นของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะที่มันใส่กับตัว Ranger มา เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยจะมีการลงน้ำยาดำให้หมดนะ นี่ก็คือ Ranger เข้าใหม่อีกคันหนึ่งสำหรับในช่วงตอนบ่ายวันว่างๆซื้อทั้งทีซื้อให้จบเนี่ยมาซื้อกับผม แล้วมันจะได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับบ้านไปแน่นอน เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
คราวนี้อันพาเข้ามาดูด้านในกันบ้าง รถสูงๆแบบเนี้ยมันจะมีมือโหนในตำแหน่งเสา A มาให้ แล้วก็จะเป็นในตำแหน่งของด้านบนเพดาน ส่วนที่บังแดดเนี่ยอันนี้มีกระจกแต่งหน้าและก็ตัวไฟออโต้มาให้ อันนี้ถือว่าดีมาก ฝั่งคนขับมี ฝั่งคนนั่งข้างคนขับก็มีให้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเราดูกับตัวคอนโซลหน้าเนี่ย เห็นไหมฮะ พอเวลามองออกไปเนี่ย เราจะเห็นกับตัวถนนเนี่ย ก็คือต้องเลยจากฝากระโปรงขึ้นไป เห็นไหมฮะ เพราะว่าอย่างตัวสกู๊ปแต่งเนี่ยของไลโน่เนี่ย ถามว่า มันบกบังในการมองเยอะไหม อันถือว่าไม่เยอะนะ ส่วนเบาะเนี่ยเราสามารถปรับให้มันสูงได้ แล้วก็ปรับให้มันต่ำได้ แล้วก็ ตัวคอนโซลเนี่ยนะฮะก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ ข้างบนนี่ก็ไว้ใส่พวกแบบของจิปาถะทั่วไป ตัวนี้คือจอ Android นะฮะไม่ใช่เป็นตัวจอเดิม จริงๆของเดิมติดรถมาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดา แล้วก็จะมีแสดงตำแหน่งพวก FM AM แล้วก็เลขอะไรพวกนี้แค่นั้นเอง ตัวเนี้ยมันมีปัญหา อันนี้อันพูดตามตรงเลย เราเลยตัดสินใจแล้วว่าเปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็ใส่เป็นจอ Android แบบนี้ให้เลย มูลค่าเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราเนี่ยจริงใจของแค่นี้คือเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับอย่างคันเนี้ยอันใส่แบบนี้ให้ ก็คือถ้าเกิดอย่างสมมติว่าเราจะใช้งานเนี่ยใส่พวกแบบอย่างสัญญาณ hotspot จากสมาร์ทโฟนเนี่ยเข้าสู่ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวจะลองเปิดประตูฟังกันให้ดูนะ มันจะมีการแสดงตำแหน่งทุกอย่างหมดเลย อันนี้เซ็นเซอร์มันดีมากนะครับว่าเราปิดประตูไม่สนิทนะอะไรแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดับลงไปเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะดับของมันลงไปเอง อันนี้ปิดประตูบานหลังไม่สนิทไม่เป็นไร ก็จะเป็นในส่วนของจอ Android เราสามารถมาตั้งค่าเล่นเพิ่มเติมอะไรอย่างพวกนี้ได้ แอร์แรงมากนะเดี๋ยวลองเปิดแอร์สุดให้ดู ฮะ แอร์โคตรแรงเลย แอร์แรงมากจริงๆสำหรับตัวนี้ ถ้าเกิดเราเลื่อนมาสุดนี่นะดูอ่านนะ ตรงนี้เนี่ยตัว Max AC เนี่ยมันยังไม่ขึ้นไฟ แต่ถ้าเกิดเลื่อนมาสุดแบบนี้นะ Max AC ขึ้นไฟเลย เพียงแต่ว่ามันก็จะเหมือนกับ Max Cool นั่นแหละนะฮะ ระบบใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน แล้วก็ตำแหน่งตัวเกียร์นะครับ เป็นในแนวตั้ง ดันขวาก็คือจะเป็นโหมด Shift Up Shift Down กลับไปในตำแหน่งแนวตั้งเหมือนเดิมก็จะเป็นตัว D ปกตินะฮะ อันนี้คือการใช้พวงมาลัย อันนี้ก็จะหุ้มด้วยหนังนะ แล้วก็multifunction หมดเลยสำหรับฝั่งทางด้านซ้ายมือ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวปุ่ม home กดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ฝั่งขวามือเนี่ยอันนี้จะควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ MID แล้วก็จะมีเป็นตัว Cruise Control มาให้ ที่เหลือก็จะเป็นตัว Central Lock ก็จะเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็พับกระจกมองข้างอ่ะนี่เดี๋ยวลองพับไปดูเนี่ยนะฮะเป็นไฟฟ้าแบบนี้ อันนี้คือพับกระจกมองข้าง แต่ถ้าเกิดอย่างไฟฟ้าปกติก็คือจะเป็นตัวปรับเลนด้านในของมันอีกทีหนึ่งไปอันพาลองขับนิดนึง 2.2 เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้นะ อันเคยพาลูกค้าไปลองขับเนี่ยเยอะ เพราะว่าอย่างแต่ก่อนเนี่ยนะฮะมันจะมีสีแดงอยู่คันหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งสีอะไรจะไม่ได้หลายปีแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมแค่เหยียบนิดเดียวเอง อันนี้เหยียบนิดเดียวเองนะฮะรอบแม่งตีขึ้นมาปูดเลย นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็นอันนี้คืออย่างสมมุติในกรณีนะว่าแบบ อาจจะแบบมีรถอยู่ข้างทางหรือว่าจอดติดกันเยอะๆอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะยังไม่ได้ชินกับตัว body รถกระบะใหญ่แบบนี้ก็ค่อยๆไป นะครับไม่ใช่ว่าแบบปื๊ดอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันอาจจะไปเฉี่ยวชนกับคันทางด้านซ้ายด้านขวามือได้แต่ถ้าเกิดโอเคเราชำนาญแล้วเราขับขี่ชำนาญแล้วเราสามารถกะระยะถูกแล้วเอาเลยจะซัดก็ซัดเอาเลยเต็มที่ นะครับแรงนะ ถือว่าไม่ใช่ว่าอืดนะเดี๋ยวลองเหยียบทางตรง เนี่ยดูดิเห็นไหม ระยะแค่นี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดอย่าง1ปื๊ดเปลี่ยนมาเป็น2แต่ไม่ถึง3มันอาจจะสั้นไปหน่อยแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดยังเปลี่ยนเนี่ยคือเราเข้าไปตำแหน่งของตัวดีเนี่ยก็คือจาก1ตีปื๊ดแล้วก็มา2อีกทีหนึ่งแต่3ไม่ถึงเพราะว่าทางมันสั้นจนเกินไป นะฮะแรงนะไม่ใช่ว่าไม่แรงนะสำหรับตัวเนี้ย แล้วก็พวกแบบเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยระบบเบรกที่เราเห็นกันในตำแหน่งตอนหน้าก็จะมีเป็นตัว ABS มาให้ นะครับรถพวกนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน มันจะมีอยู่แค่เฉพาะบางตัวที่อาจจะมีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้มันก็อาจจะยุ่งยากไปสักนิดหนึ่ง พอเวลาอ่านเข้าเกียร์ถอยเนี่ยมันจะแสดงในตำแหน่งแบบนี้ ซึ่งสามารถเอาใส่กล้องมองหลังเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการนะหรือไม่งั้นเนี่ยอันว่าสิ่งที่จำเป็นว่ากล้องมองหลังก็คือกล้องบันทึกหน้าซื้อใส่เพิ่มดีกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวการขับขี่ก็ทั่วไปว่าไม่ได้อืดนะครับแล้วก็รถเนี่ยไม่ได้แบบโอ้โห ยังกับขี่เต่าอะไรเงี้ยว่าไม่ใช่หรอกนะตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคาดีด้วยสำหรับตัว Ranger รถเข้าใหม่คันนี้พอดีว่าอ่านว่างพอดีก็เลยเอามาทำให้ดูเพราะว่าก็มีลูกค้าหลายคนก็สอบถามกันเข้ามาเยอะในช่วงพักหลังแต่ถ้าเกิดยังไม่มีกล้องแบบนี้เนี่ยมันจะมีตัวนี้อันนี้คือเซ็นเซอร์ ถี่นะ ถี่มากนะ ถือว่าถี่มากนะ แต่เซ็นเซอร์มันจะไม่ได้มีในตำแหน่งตัวตอนหน้ามันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตอนหลัง อันนี้คือครบหมดแล้วสำหรับอย่างคันนี้นะอันสรุปเลยก็แล้วกันเราตั้งราคาขายนะฮะ 559,000 บาทพอ เกียร์ออโต้จอ Android เปลี่ยนฟรีพวงมาลัย multi แอร์เย็นเพลงเพราะรถ body โคตรสวย 559,000 บาทฮะ สำหรับท่านใดที่เครดิตดีเนี่ย Ranger สีขาวคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะฮะเสียแค่ค่าจัดโอนอย่างเดียวจบ ส่วนประกันเนี่ยเดี๋ยวไฟแนนซ์มันดำเนินการให้เองไม่ต้องกังวล สำหรับท่านใดสนใจนะพี่ๆครับโทรติดต่อตอนนี้ได้เลย อาจจะเป็นอีกบ่ายหนึ่งที่อ่านสามารถเผยแพร่และเอาคลิปนี้ออกไปทาง YouTube และอาจจะขายได้เลยก็ว่าได้ 089-110-4954 โทรมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับและเดี๋ยวไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ